สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการตามตะวัน ช่วงมหิดลนัมเบอร์วัน ดิฉันนางสาวกุมารีลาภอาภรณ์นักปฏิบัติการวิจัย สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล จะมาร่วมพูดคุยแบ่งปันสาระน่ารู้ในงานวิจัยเรื่อง ตามรอยผ้าไหมเขมรถิ่นไทย เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยพลังภาษาและวัฒนธรรม ของชุมชนบ้านโพกอง ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งงานวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ หากว่าท่านผู้ฟังได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะพบเห็นผ้าไหมวางจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ง่ายแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญอีกด้วยค่ะ โดยแหล่งผลิตผ้าไหมที่ขึ้นชื่อ เช่นที่บ้านท่าสว่าง บ้านสวาย อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนกระทั่งถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลวดลาย การย้อมสีและฝีมือของช่างทอ ซึ่งในจังหวัดสุรินทร์นี้ก็มีประชากรที่มีเชื้อสายหลากหลายชาติพันธุ์เลยค่ะ อย่างเช่น กลุ่มกุย กลุ่มกวย กลุ่มลาว และกลุ่มเขมรถิ่นไทยค่ะ เรื่องราวที่ดิฉันจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของผ้าไหมของชาวเขมรถิ่นไทยค่ะ ผ้าไหมของชาวเขมรถิ่นไทยนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ จากข้อมูลทางวัฒนธรรมทำให้เห็นว่าชาวอีสานมีการปลูกหม่อนไหมและใช้ผ้าไหมกันมาอย่างยาวนานค่ะ เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยโดยตรง และก็เพื่อการค้าขาย นอกจากนี้ผ้าไหมของชาวเขมรถิ่นไทยก็ยังมีบทบาททางสังคมที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันภายในครอบครัวและภายในกลุ่มด้วยกันค่ะ รวมทั้งยังแสดงถึงสถานภาพทางสังคมอีกด้วย ชาวเขมรถิ่นไทยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับผ้าไหมตั้งแต่เกิดจนตาย ทั้งการสวมใส่เป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็นเครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวัน และใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ อย่างเช่น การใช้ผ้าไหมในการทำคลอด ตั้งแต่การใช้ผ้าแขวนไว้บนขื่อบ้านสำหรับพยุงตัวให้คุณแม่ทำคลอดได้ เมื่อลูกเกิดออกมาแล้วก็ใช้ผ้าไหมห่อตัวของลูกเพื่อให้ความอบอุ่น และยังใช้ผ้าไหมเป็นผ้าอ้อม หรือใช้ทำอู่ผูกเปลให้ลูกนอน จนกระทั่งใช้เป็นผ้าคีริ้วเลยก็ว่าได้นะคะ รวมทั้งยังใช้ในพิธีกรรมสำคัญต่างๆ อย่างเช่น พิธีโกนผมไฟ งานบวช งานแต่งงาน งานบุญ งานสะเดาะเคราะห์ และงานศพค่ะ ในจังหวัดสุรินทร์ได้กำหนดลายผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดจำนวน7ลายด้วยกันนะคะ ได้แก่ ลายผ้าโฮล ลายอัมปรม ลายสมอ ลายอัลลุยซีน ลายระเบิก ลายสาคู และลายหางกระรอก ซึ่งแต่ละลายก็จะมีลักษณะความโดดเด่นที่แตกต่างกัน อย่างเช่นผ้าโฮลก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่ขึ้นชื่อของเมืองสุรินทร์อย่างแท้จริง ย้อมด้วยสีธรรมชาติเท่านั้น ผู้ทอต้องใช้กระสวยถึง7กระสวยด้วยกัน มีสีสันและลวดลายงดงาม ประกอบด้วย5สีค่ะ ได้แก่ สีแดงอมทอง สีเหลืองอมทอง สีเขียว สีฟ้า และสีม่วง นอกจากนี้ลวดลายก็ยังสามารถบ่งบอกและแสดงฐานะของครอบครัวได้อีกด้วย อย่างเช่นในงานบวช หากว่าใช้ผ้าลายหางกระรอกยกเชิง หุ้มต้นบายศรีก็จะแสดงให้เห็นว่าผู้บวชนั้นมาจากตระกูลที่มีฐานะ หรือผ้าลายหางกระรอก หรือภาษาเขมรถิ่นไทยเรียกว่าลายกระเนียว เป็นการทอที่ใช้เส้นไหมต่างสีกันตั้งแต่2เส้นขึ้นไป มาพันกันให้เป็นสีเดียว ซึ่งต้องใช้เวลาในการทำ แล้วก็ใช้เส้นไหมมากกว่าปกติค่ะ แต่เมื่อทอเป็นผืนผ้าแล้ว ก็จะมีลักษณะที่โดดเด่น คือมีเนื้อผ้าหนาและสวยแปลกตา ชาวเขมรถิ่นไทยนิยมใช้ผ้านี้สำหรับนุ่งโจงกระเบน หรือเป็นผ้านุ่งในงานบวชหรืองานแต่งงาน ในกระบวนการผลิตกว่าจะได้เส้นไหมมาแต่ละเส้น ก็ต้องใช้ ระยะเวลาและประสบการณ์ความชำนาญของผู้ทอ ตั้งแต่การปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม ซึ่งตัวหนอนไหมนี้ชาวเขมรถิ่นไทย จะเรียกว่าโกนเนียง หากแยกคำนี้ออกมา คำว่าโกนจะแปลว่าลูก ส่วนคำว่าเนียงจะเป็นคำที่ใช้เรียกเด็กผู้หญิง หากรวมกันก็จะหมายถึงลูกสาว แต่เวลาชาวเขมรถิ่นไทยเรียกลูกสาวจริงๆ ก็จะใช้แค่คำว่าเนียงค่ะ นั่นสะท้อนให้เห็นว่าการใช้ชื่อเรียกตัวหนอนไหมว่าโกนเนียง เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงการเลี้ยงดูตัวหนอนไหม เหมือนลูกรัก เลี้ยงอย่างประคบประหงมและทนุถนอมมากนะคะ เมื่อได้เส้นไหมมาแล้วก็ต้องนำไปสาวนำไปฟอกและย้อม เมื่อย้อมเสร็จแล้วผู้ทอก็จะนำมาทอ โดยก่อนที่จะทอก็ต้องมีการคำนวณเรื่องการวางเส้นไหม หรือการออกแบบลวดลายร่วมด้วยค่ะ ซึ่งความรู้ในการทอผ้าไหมเหล่านี้ มีกระบวนการถ่ายทอดภายในครอบครัวจากแม่สู่ลูกสาว หรือจากยายสู่หลานสาว จนกลายเป็นการสั่งสมภูมิปัญญา จากรุ่นสู่รุ่น รวมทั้งมีการแบ่งหน้าที่หรือบทบาทร่วมกันระหว่างชายและหญิงด้วยค่ะ ผู้ชายจะเป็นผู้หาใบหม่อนสำหรับเลี้ยงไหม ทำอุปกรณ์การทอผ้า ส่วนผู้หญิงก็จะทำหน้าที่ทอผ้าและตัดเย็บออกมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวร่วมกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์ในกลุ่มวัยกลางคน ผู้ที่มีเรื่องเล่า หรือประสบการณ์ที่มีความผูกพันกับเส้นไหมในวัยเด็ก พบว่าแต่ละท่านจะมีเรื่องราวและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเส้นไหม โดยคุณแม่หรือคุณยายจะให้เลี้ยงไหม ซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบตั้งแต่เด็กค่ะ หรือการเห็นแบบอย่างจากคนในครอบครัว มีผู้ให้ข้อมูลท่านหนึ่งเล่าว่า ตนเองมีความรู้สึกภูมิใจ เพราะว่าแม่เป็นคนเก่ง เป็นครูสอนเรื่องการทำผ้าไหมด้วย ตอนเด็กๆ จะเห็นว่ามีคนมาหาที่บ้านเยอะ มาขอคำปรึกษาจากคุณแม่ แม่ไม่เคยซื้อผ้าไหมจากตลาด จะทอเองกับมือ และที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ กี่หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทอผ้าบางส่วน ได้มอบให้กับพิพิธภัณฑ์ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นอกจากนี้ผู้ให้ข้อมูลหลายท่านก็จะมีประสบการณ์ร่วมกันในวัยเด็ก ก็คือจะชอบรับประทานตัวดักแด้เป็นอาหารว่างค่ะ แล้วก็เวลาที่คุณยายกำลังจะสาวไหมก็จะคอยนั่งเฝ้า แล้วก็จะคอยตักดักแด้มารับประทานร่วมกัน ซึ่งจากประสบการณ์ที่มีความผูกพันกับเส้นไหมในวัยเด็กเหล่านี้ได้สั่งสมและปลูกฝัง ทำให้กลายเป็นผู้ที่มีความรักและความผูกพันกับผ้าไหม นิยมแต่งกายด้วยผ้าไหม ไม่เพียงแต่แต่งกายในงานบุญหรืองานประเพณีสำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ แต่ยังนิยมแต่งกายในชีวิตประจำวันร่วมด้วย จนทำให้ผ้าไหมกลายเป็นเสมือนของสะสม หรือสมบัติอันล้ำค่า รวมทั้งยังสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นอีกด้วย คงเป็นที่น่าเสียดาย หากความรู้ภูมิปัญญาด้านการทอผ้าเหล่านี้จะสูญหายไป หรือไม่มีผู้สืบทอด ประสบการณ์และความผูกพันระหว่างชีวิตกับเส้นไหม ยังคงฝังจำอยู่ในกลุ่มคนรุ่นผู้สูงอายุ และคนรุ่นกลางคนเท่านั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะเลือนรางหายไป โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน หรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย สื่อดิจิทัล และเทคโนโลยีในโลกไร้พรมแดนได้มีบทบาทและมีความสำคัญต่อชีวิตเพิ่มมากขึ้น ดิฉันจึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา ก็คือโครงการตามรอยผ้าไหมเขมรถิ่นไทย เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยพลังภาษาและวัฒนธรรม ที่บ้านโพกอง ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับชาวเขมรถิ่นไทย เพื่อรวบรวมและบันทึกองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทอผ้าไหม ของชาวเขมรถิ่นไทย รวมทั้งร่วมกันผลิตสื่อความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้าไหมสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาต่อยอด กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ในอนาคต และสื่อสำหรับกลุ่มผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มคนทั่วไป ที่ทำให้เห็นถึงคุณค่า ความงามและความสำคัญของผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของชาวเขมรถิ่นไทย เป็นการสร้างแรงจูงใจในการซื้อของกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น รวมทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา และการผลักดันเข้าสู่การขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งเป็นการนำคุณค่าความงามของผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม และสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับในชุมชนบ้านโพกอง ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ก็เป็นชุมชนที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บ้านพักโฮมสเตย์ มีการแสดงรำกระนบติงตอง หรือเป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำของตั๊กแตนตำข้าว ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวเขมรถิ่นไทยบ้านโพกอง และได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านผ้าไหม หรือ Thai Silk Village มีศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าไหม ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านภูกอง เป็นสถานที่สำหรับการทอผ้าของกลุ่มทอผ้า รวมทั้งยังมีผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจำหน่าย ซึ่งเกิดจากฝีมือการทอของคนภายในชุมชน ลวดลายที่โดดเด่นอันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านโพกอง ก็คือลายกระนบติงตอง หรือลายตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองค่ะซึ่งได้รับการพัฒนาจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ อย่างเช่นจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์ และเมื่อไม่นานมานี้ในปี 2564 ชุมชนบ้านโพกองก็ยังได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือรางวัลกินรีสาขาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ประเภทรางวัลดีเด่น และในปีปัจจุบัน ชุมชนบ้านโพกอง ภายใต้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านโพกองก็ยังได้รับการรับรอง ระบบคุณภาพการบริการตามมาตรฐานอุตสาหกรรม S จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เรียกได้ว่าการได้รับรางวัลเหล่านี้ ถือเป็นเครื่องหมายการการันตีคุณภาพทั้งสินค้าและบริการของชุมชนเลยนะคะ หากท่านที่สนใจเลือกซื้อผ้าไหม หรือสามารถสั่งทอผ้าไหมตามสีและแบบที่ท่านต้องการ ก็สามารถติดต่อได้ที่คุณบุญจันทร์จำนงเพียรประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านภูกอง เบอร์โทรศัพท์ 099-069-7739 หรือหากท่านใดสนใจ เราจะมีการจัดงานวันภาษาแม่สากลในปี 2023 ควบคู่ไปกับงานจตุรัสวัฒนธรรมในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ณ อาคารเรือนไทย สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัย Mahidol ซึ่งภายในงานก็จะมีการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านโพกอง รวมทั้งยังมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนอื่นๆมากมาย เข้ามาร่วมด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถแวะเวียนเที่ยวชมภายในงานได้นะคะ ก่อนจะจากลากันในวันนี้ ดิฉันขอส่งท้ายด้วยเพลง บทเพลงกันตรึม จังหวะซองแสนงนก หรือมีความหมายว่าวัวแดงเขางาม ที่ใช้ร้องในงานแต่งงาน ในช่วงระหว่างเดินขบวนแห่ขันหมาก ที่บรรยายถึงความงดงามของผ้าไหม มีใจความว่า เราได้เห็นฝ่ายชายใส่สรุงไหม สบายเพราะ ดูแล้วช่างงดงาม ส่วนน้องเองได้นุ่งผ้าโฮม ใส่สบายไหม มีทั้งอลูซีม สมอ และอีกมากมาย นี่คือฝีมือที่น้องสามารถทอเพื่อมารับฝ่ายเจ้าบ่าวตรงประตู ซึ่งบทเพลงนี้ได้ขับร้องโดยนางสำรวยดีสม และนายเฉียบพลวงงาม ศิลปินพื้นบ้านกันตรึมจังหวัดสุรินทร์และผู้บรรเลงดนตรี โดยนายโคสิทธิ์ดีสม นายยุทธภูมิมีพรหมดี และนายพีรพัฒน์พามา กลับมาพบกับรายการตามตะวันในช่วงมหิดลนัมเบอร์วันได้ใหม่ในทุกวันพุธ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงท้ายนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
នាងមកដល់ភ្លើចាំពើមកដល់ហើយអូនាងមកដល់ភ្លើចាំពើមកដល់ហើយអូល្អបងអើយបងដាក់ស្បៃប្រុសល្អលើនឹងសាអូល្អនាងអើយបងដាក់សម័យសតល្អលើនឹងសាដាក់ស្រងលវិនលវៃនាងស្រីអនលើនឹងសាស្រីស្រត់លវិនលវៃនាងស្រីអនក្តាប់ណាមកនឹងមកលីហាបងអើយក្នុងការនងខ្មែរយើងនាងអើយក្នុងការនងខ្មែរយើងមានទាំងសម័យសម្គាត់ដល់បានមើងរបស់ណនឹងកាមានទាំងរបស់បកាលើសម្គាត់ណាសបាយសតបានយើងបងអើយច្រើនមកបងអូល្អនាងអើយបងអើយល្អណាស់ ស្នាដៃនាងស្រីបងអើយតបាននួនុងអារាស្នាដៃនាងស្រីបងអើយដែលតបានអវនុងណាមិនថាអលឡាយបកាបងអើយបកាត្រង់ណបកាងអូល្អបងអើយទាំងស្រាអើយមកប្រាត្រាមានទាំងអនលុយស៊ីមបងអើយទាំងស្មវទាំងសគូអមានទាំងអនលុយស៊ីមបងអើយមានស្មណមានសគូនាងរៀបរងយួមកបងអើយរាប់ទទួលវត្តប្របងអូនអនាងអើយរៀបរកយួមករាប់ទទួលប្រងបងអេ។